สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมตัวสุทธิวัฒน์หงษ์ภูนิพัฒน์นะครับมาร่วมเปิดมุมมองธุรกิจกับ SHAPE YOUR BUSINESS เพราะโลกธุรกิจไม่ได้กลมอย่างที่คุณคิดนะครับสำหรับตอนที่แล้วเราคุยกันเรื่องของการทำบัญชีเบื้องต้น เที่ยวนี้สำหรับบรรดา SME ครับการทำบัญชีสำหรับธุรกิจประเภทบุคคลธรรมดา เป็นเรื่องที่ไม่ควรมองข้ามนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจที่เราต้องทำความเข้าใจกันต่อในวันนี้นะครับเรายังอยู่กับคุณถนอม เกตุเอมนะครับสวัสดีครับ คุณถนอมครับ
ครับผม
SME หลายคนมีคำถามว่าจริงๆเวลาที่เขาทำธุรกิจอาจจะไม่ได้จดในรูปของนิติบุคคลแต่ว่าเป็นบุคคลธรรมดาแบบนี้ต้องทำบัญชีด้วยเหรอ
จริงๆแล้วต้องใช้คำว่าควรก่อนอันดับแรกเนาะควรทำบัญชีเพื่อให้รู้ข้อมูลของตัวเอง สิ่งที่มันจะเป็นกฎหมายมาบังคับอีกนิดนึงก็คือว่ากรมสรรพากรเองครับอันนี้ส่วนในเรื่องของภาษีเนาะ
ครับ
กรมสรรพากรเองเนี่ยเขาก็จะบอกว่าคนที่เป็นบุคคลธรรมดานะครับที่มีรายได้เข้าเกณฑ์ตามที่กำหนดเนี่ย5 6 7 8เนี่ยต้องทำบัญชีด้วยอันนี้เป็นประกาศของกรมสรรพากร
อืม
แต่ว่าถามว่าต้องทำบัญชีแล้วนำส่งไหมไม่ต้องนำส่งแต่กฎหมายบอกให้ทำ
ครับ
ครับผมไม่เหมือนนิติบุคคลที่ต้องทำแล้วส่งอะไรพวกนี้ไม่ต้องอันนี้กฎหมายบอกให้ทำไว้เฉยๆใช่
กฎหมายบอกให้ทำไว้ ในกรณีมีการตรวจสอบเราจะได้ยื่นได้
ในกรณีมีการตรวจสอบถูกต้องครับซึ่งโทษของการไม่ทำเนี่ยก็จะปรับประมาณ 2,000 บาท
และอย่างกรณีของคนทำบัญชี ทำธุรกิจประเภทบุคคลธรรมดาเองเราควรที่จะวางแผนเรื่องของบัญชียังไงบ้างครับ
วางแผนเรื่องของบัญชีอันดับแรกนะครับสิ่งที่ต้องวางแผนก่อนเลยคือรู้ข้อมูลรายได้ตัวเอง
ฮะ
ชัดเจน
ครับ
พูดเหมือนแบบเอ๊ะทำไมต้องมาบอกว่ารู้ข้อมูลรายได้จริงๆแล้วทุกหลายคนไม่รู้ข้อมูลรายได้ตัวเองเพราะว่าบางทีรับเงินมาเป็นเงินสด เก็บเข้ากระเป๋าใช้จบเลย
ใช่ใช่ อ๋อครับคือหลักๆเรื่องของการวางแผนก็คืออย่าลืมต้องจดไว้ทุกอย่าง
จดข้อมูลรายได้ทุกอย่างก่อนเลยเพราะรายได้นะมันมีผลกับเราในเรื่องของ1รู้ว่ารายได้เยอะเท่าไหร่ใช่ไหมครับ 2มันจะมีผลต่อว่ารายได้ที่ว่ามาเนี่ยทำแล้วเนี่ยมันมีต้นทุนเท่าไหร่ไปรู้ข้อมูลต้นทุนต่ออันดับแรกรู้ตัวเองก่อนว่าไอ้ที่ทำทุกวันนี้
ครับ ครับ
กำไรเปล่า
ครับ
หลายคนไม่รู้ตัวเองก็กำไรหรือเปล่าอย่างที่บอกรู้แค่ว่ามีเงินเพิ่มดีใจใครจะไปรู้ว่าเงินเพิ่มนะอาจจะเป็นหนี้ก็ได้
ครับครับคือแค่เรารู้แล้วเราก็จดก็ได้หรือว่าควรเก็บพวกเป็นเอกสารหลักฐานไว้ไหมฮะ
นอกจากจดแล้วเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเกิดนะครับจะใช้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของภาษีด้วยเนี่ยควรจะเก็บเอกสารหลักฐานไว้ด้วย จำเป็นใช้ว่าจำเป็นแล้วกันต้องเก็บเอกสารหลักฐานไว้ด้วยคือหลักการของบัญชีเนี่ยมันจะไปเชื่อมโยงกับเรื่องของภาษีนิดนึงก็คือว่าถ้าเกิดคุณทำบัญชีรับรายจ่ายส่งข้อมูลให้สรรพากรแล้วเนี่ยถ้าคุณจะเลือกใช้วิธีเรียกว่าหักค่าใช้จ่ายตามจริงคุณต้องมีหลักฐานเอกสารด้วยสำหรับคนทำธุรกิจ
ครับครับนั่นหมายความว่าการวางแผนการทำบัญชีมันก็มีผลดีต่อเรื่องของภาษีด้วย
ด้วยครับดีต่อเราคือเรารู้ว่าเรามีฐานะยังไง
ครับ
ดีอีกเรื่องหนึ่งคือมันมีผลกับการยื่นภาษีอาจจะลดยอดภาษีได้
อ่า ครับเพราะว่าเรามีเอกสารหลักฐานพร้อมไงในการอธิบายในการชี้แจง
ใช่ ถูกครับ
นะครับเพราะว่าทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขายึดตามเอกสารหลักฐานเป็นหลักแล้วอย่างนี้วางแผนบัญชียังไงให้เราประหยัดภาษี
วางแผนบัญชีไงให้ประหยัดภาษีก็เมื่อกี้ที่คุณตัวบอกคือเก็บเอกสารหลักฐานก่อนเลย
ครับ
พอเก็บเอกสารหลักฐานก่อนเนี่ยเราจะรู้ว่ารายได้เราเท่าไหร่เนาะรู้ชัดก่อนรายได้เท่าไหร่รายจ่ายเท่าไหร่รายจ่ายกับรายได้กับรายจ่ายตัวนี้พอมันหักกันแล้วอ่ะมันเอามาเสียภาษีแสดงว่าถ้ามันรู้ข้อมูลชัดมันก็จะยิ่งเสียภาษีน้อยแต่ถ้าคุณไม่รู้ข้อมูลนะคุณรู้แค่รายได้เท่าไหร่คุณไม่รู้รายจ่ายไม่เคยเก็บเอกสารเนี่ยกฎหมายเนี่ยทุกวันนี้เขาให้หักค่าใช้จ่ายของบุคคลธรรมดาเนี่ยได้สูงสุดคือ
ฮะ ครับ
60% คือเหมา
ครับ
ถ้าไม่มีเอกสารจริงเนี่ยกฎหมายบอกว่าถ้าคุณเข้าเกณฑ์คุณสามารถหักเหมา 60% ได้เลย
ครับ
ก็แปลว่าถ้ารายจ่ายคุณมากกว่า 60% เนี่ยมันก็จะเกิดเป็นเรื่องของ คุณเสียโอกาสในการที่จะประหยัดภาษีไป
นี่ผมกำลังจะถามว่าอย่างถ้าผมเองขายของออนไลน์ไม่ได้เป็นเปิดหน้าร้านแบบนี้นะฮะเขาจะรู้ได้ยังไงว่าเรามีรายได้เท่าไหร่ในการเสียภาษีอันนี้ถามในมุมของ SME บางคนอาจจะมีคำถามเอ๊ะรู้ได้ยังไง
แยกประเด็นนี้ก่อนก็ได้ครับเขาอ่ะไม่รู้หรอก
ครับ
แต่ถ้าเขาอยากรู้กฎหมายให้อำนาจในการรู้ คือกฎหมายให้อำนาจในการที่เขาจะตรวจสอบข้อมูลได้
ครับ
อันนี้คือกฎหมายเบื้องต้นนะครับทุกวันนี้มันเป็นแบบนี้คือถ้าสมมติว่าผมสงสัยว่าใครเสียภาษีไม่ถูกผมเป็นสรรพากรผมสงสัยปั๊บผมสามารถใช้อำนาจในการขอดูข้อมูลได้
ครับ
อันนี้คือเคสปกติแต่อนาคตเนี่ยมันจะยิ่งกว่านี้อีกก็คืออนาคตเนี่ย กรมสรรพากรเองครับมีการขอความร่วมมือนะครับออกเป็นร่างกฎหมายณวันนี้ที่เราคุยกันเนี่ยมันเป็นร่างกฎหมายอยู่คืออยากให้ทางธนาคารส่งข้อมูลลูกค้าที่มีธุรกรรมพิเศษตามที่กฎหมายกำหนด
ครับ
อาจจะเกินจำนวนกี่พันครั้งกี่ร้อยครั้งโดยยอดเงินเท่าไหร่เนี่ยส่งให้กับกรมสรรพากร
ครับ
ก็สามารถรู้ได้แล้ว
มีคำแนะนำข้อควรระวังในการที่จะวางแผนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาไหมฮะ
เอาถ้าเป็นภาษีเงินได้เนี่ยอันดับแรกที่อย่างที่บอกนะต้องรู้ว่ารายได้เท่าไหร่
ครับ
รู้ข้อมูลรายได้ให้เรียบร้อยอันนี้ปลอดภัยละ
ครับ
แต่ถ้าเกิดมีอีกเรื่องนึงน่ากลัวกว่าก็คือว่าถ้าวางแผนเนี่ยพวกนี้ไม่รู้ข้อมูลไม่ถูกต้องเนี่ยมันจะมีเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยของบุคคลธรรมดาก็คือถ้ารายได้นะครับเน้นว่ารายได้ยังไม่หักค่าใช้จ่ายเลยเนี่ยเกิน1.8 ล้านนะครับ 1.8 ล้านบาทในปีนั้น
ครับ
โดนเลยก็คือมีต้องเรื่องของการเสียภาษีมูลค่าเพิ่มด้วย
เช่นสมมติรายได้ผมเกิน1.8 ล้านไปที่1.9 ล้านไอ้ส่วนที่ต้องเสียแวตเนี่ยคือ
ถ้า
100,000
100,000 ใช่คือถ้าเกิดสมมติว่าเกิน1.8 ล้านเนี่ยแต่หลังจากนั้นคือทุกรายได้ทุกประเภทต้องเสียแวตหมดเลย
อ๋อ โอ้โห
คือนับไปเลยว่าหลังจากที่เกิน1.8 ล้านต่อไปหลังจากนี้ต้องจดแวตเราก็ต้องมีเสียแวต 7% เลย
บางคนอาจจะไม่ทราบนะ
ตั้งแต่ส่วนที่เกินบางคนไม่ทราบบางคนก็แบบว่าปล่อยยาวแล้วปล่อยยาวบางทีปัญหาคือสมมุติว่าปีนี้ผมเกิน1.8 ล้านผมไม่ได้แจ้งผมไม่ได้จดแวตผมไม่ได้ทำอะไรเพราะว่า ถ้าเกินเนี่ยหน้าที่เราต้องไปจดเอง ถ้าเราไม่รู้ข้อมูลรายได้เราก็ไม่รู้ว่าเราเกินเราก็ปล่อยไปบางทีเนี่ยกรมสรรพากรมาตรวจย้อนหลัง แทนที่แบบจะเกิน1.8 ล้านเมื่อกี้เกิน1.8 ล้านมา100,000 1.9 ล้านจ่าย100,000ใช่ไหมครับกลายว่าเกินไปแบบเป็น10
ครับ
ล้านละ
อื
จ่ายเยอะ
ม
จ่ายเยอะไม่ว่าโดนตรวจไม่เท่ากับจ่ายเองเพราะโดนตรวจมันจะมีทั้งเบี้ยปรับ
ครับ
ก็คือค่าปรับและเงินเพิ่มคือดอกเบี้ย
ครับ
สูงสุดถ้าตีตัวเลขง่ายๆคือสูงสุดคือ4 เท่าของภาษีรวมยอดทั้งหมด หนักกว่าเดิมจากเมื่อกี้100,000จ่ายแค่ 7,000 อันนี้กลายเป็น
ครับ
28,000 ก็อาจจะเจ็บปวดนิดนึงนะครับมันก็เลยเป็นเรื่องสำคัญแล้วมันก็จะไปอยู่ในเรื่องของการจดแวตแล้วต้องไปทำใบกำกับภาษีต้องไปทำอะไรอันเนี้ยพอเริ่มทำธุรกิจเป็นบุคคลธรรมดาแล้วไม่ใช่แปลว่าเฮ้ยเสียแค่บุคคลจบนะ
ครับ ครับ
แวตต้องเอาให้ถูกต้องด้วยออกใบกำกับภาษีถูกไหมเอกสารหลักฐานต่างๆเนี่ยทำถูกหรือเปล่าก็จะไปเติบโตขึ้นไปอีก
ครับ นี่เป็นสิ่งที่เชื่อว่าหลายคนคงไม่รู้นะครับดังนั้นอาจจะต้องกลับไปตรวจเช็ครายได้ของเราว่าเกิน1,800,000 บาทหรือเปล่า
ใช่ครับ
นะครับแต่ก่อนที่จะกลับไปตรวจเช็คจริงๆวางแผนได้ตั้งแต่ต้นปีนะ
ตั้งแต่แรกเลย
ตั้งแต่แรกเลยนะครับว่ารายได้รายจ่ายเราเป็นยังไงนะครับแล้วก็เก็บเอกสารหลักฐานให้ครบถ้วนนะครับสิ่งสำคัญอย่างที่คุณถนอมบอกนั่นก็คือเรื่องของการยื่นภาษี
ใช่ ครับ
แล้วก็หลังจากที่เกินรายได้1.8 ล้านเนี่ยเราจะต้องเข้าสู่กระบวนการการจัดทำบัญชีอย่างถูกต้อง
ใช่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มไม่ถูกต้องอะไรแบบนี้
ออกเอกสารให้ถูกต้องด้วยนะครับอย่าลืมติดตามเนื้อหาต่างๆเหล่านี้ได้นะครับผ่านทาง
ใช่ครับผม
Facebook Fanpage ของ Krungthai SME นะครับแล้วก็ YouTube Krungthai Care นะครับติดตามเนื้อหาใหม่ๆได้ทุกวันพุธเราจะมีเรื่องราวดีๆแบบนี้นำเสนอให้คุณถึงหน้าจอเลยทีเดียวนะครับสำหรับหัวข้อในตอนหน้าครับวางแผนบัญชีสำหรับธุรกิจประเภทนิติบุคคลจะทำได้อย่างไรอะไรคือหัวใจสำคัญมาติดตามกันนะครับมาร่วมเปิดมุมมองธุรกิจกับ SHAPE YOUR Business เพราะโลกธุรกิจไม่ได้กลมอย่างที่คุณคิดวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ